ป้าดคืองามแท้พี่น้อง ติดถนนนี่แหละพี่น้องเบิ่งเบิ่ง อุ้ยงามคักเฮ็ดผึ่งขาลายหมวกส้มแม่พี่น้อง ว้าย ใส่ได้อยู่จ้ะเบิ่งแน่อุ้ยงามคักพี่น้อง เฮ้ย ขาลายหมวกส้มจ้า ได้แล้วพี่น้องดอกหนึ่งได้แล้ว ได้แล้วจ้า งามคักพี่น้องเอ๋ย ที่แก้วตาดีบ่ โอ้ย นี่ก็เป็นเห็ดผึ่งหวาน ว้าย เห็ดผึ่งเลือดพี่น้อง เพิ่นเฒ่าแล้วจ้า เอาบ่ได้แล้วพี่น้อง นี่นี่นี่ ดอกหนึ่ง เอาได้อยู่จ้า ดอกนี้งามอยู่จ้า ใส่ลายใส่ลาย เห็ดผึ่งเลือดดอกนี้ไหมพี่น้องเฒ่าแล้วเอาบ่ได้จ้า ปาด พี่น้อง เห็ดผึ่งขาลายไหม ปาดสมัยใหญ่แท้แต่ว่าเบิ่งแล้วเพิ่นสิเน่าแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เนี่ยพี่น้อง ปาดคือดอกใหญ่คักแท้ ขอเบิ่งในจักหน่อยเด้อเด้อ ปื๊ดพี่น้อง ขาลายหมวกส้มแต่ว่าเพิ่นเฒ่าแล้วพี่น้อง ขอเบิ่งหน่อยนะ แต่แต่ว่าคนบ้านเพิ่นเอาอยู่เด้พี่น้องซ้ำนี่แต่ว่ายายแก้วบ่เอา ปาดใหญ่คักพี่น้องเอ้ยสองดอกนี่แหม เห็ด ขาลายหมวกส้มนะพี่น้องใหญ่คักใหญ่อุบาท พี่น้องจะเห็นหยังน้ำข่อยบ่ หนึ่งดอก สองดอก สามดอกแต่ว่าดอกที่สามคงสิเอาบ่ได้แล้วพี่น้อง ว้าย หนึ่งดอก อืมดอกนี้เอาได้บ่เนาะ อืมเอาได้ครึ่งหนึ่งพี่น้อง สองดอกดอกนี้เด้ ดอกนี้เป็นจังได อืมบ่คือพี่น้องเอ้ย ทักเพิ่นกินเลยนะเบิ่งก่อน เบิ่งก่อนว่าสิเอาได้บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ มันนี่เจอเห็ดบ่ค่อยงามเลยพี่น้องเอ้ย เจอแต่เปาะเปาะแปะแปะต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 ะ ตะเปาะแตะแปะนี่พี่น้อง แต่ว่าใส่ได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ดอกนี้จะงามพี่น้อง ดอกนี้จะงาม เอ้ยดอกนี้งามอยู่จ้าดอกนี้ นี่ โอ้ยมีเจ้าของนำ มีถากหน่อยน้ำพี่น้องโอ้ย ส่งหัวสิหักแล้วพี่น้องเอ้ย อุ้ยดอกนี้ดอกใหญ่อยู่พี่น้องเจอแล้วดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งดอกหนึ่ง เอาได้อยู่จ้า กรอบจนแตกไหมพี่น้องเห็นบ่ เพิ่นกรอบหลายจนว่าเพิ่นแตกไหมพี่น้อง งามเนาะพี่น้องเนาะ อืมดอกนี้ดอกใหญ่หนึ่ง เน่าแล้วไหมพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นเป็นเชื้ออยู่นี่ล่ะ โอ้ยห้อยกระหลอกเพิ่นกิน อืม ดอกนี้ก็เน่าพี่น้องเผาเลยจ้า ดอกนี้ได้อยู่พี่น้อง ดอกนี้ได้ จุมุหวายงามงามงามพี่น้อง งามอยู่จ้า ใช้ได้ เจอละดอกหนึ่ง ใส่ได้บ่เนาะพี่น้อง โอ้ยมันเกิดในหากใหม่เนี่ย อุ้ย มันเกิดในหากใหม่พี่น้อง ว้ายนี่อีกดอกหนึ่ง นี่ไกลๆกันนี่พี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่ง ว้ายสองดอก สองดอกจ้าพี่น้องสองดอก หาน้ำหมองข้างทางนี่แหละพี่น้อง บ่เข้าไปข้างในดอกยานเห็บแม่พี่น้องเอ้ย ได้ยินเนาะจะเนาะงามอยู่เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องจะว่าแม่นบ่นี่ เว้ยแม่นอีดี ออกนำทางยางนี่แหละพี่น้อง คอยหากินนำทางยางล่ะพี่น้องเอ้ย เขาป้าบ่ได้เลยเห็บหลาย เห็บมันกัดหลายไหมพี่น้อง พี่น้อง จะเบิ่งความตาดีของข่อยเว้ย งามบองามบอ อุ้ยโอ้ยถากถากถาก เอาได้อยู่จ้า ดอกงาม อยู่ใกล้ๆมองนี่แหละพี่น้องที่ข่อยเอามึงหันนะ ข่อยแนมเห็นเห็ดเพิ่นแตกเห็ดผู้อยู่อยู่ข่อยก็เลยลองเบิ่ง พี่น้องมื้อนี้ยายแก้วบ่ได้หลายเด้อจ้ะ เข้ามาบ่โดนดอกยายแก้วสิเข้าไปในเมืองกับพ่อใหญ่นะจ้ะ คลิปนี้อาจสิมีคลิปทั่วให้พี่น้องเบิ่งนิดๆหน่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ ยายแก้วสิเมื่อแล้วล่ะจ้ะเดี๋ยวยายแก้วสิตัดขานิดนึงเนาะพี่น้องเนาะตัดขาให้พี่ให้พี่ให้น้องเบิ่งนิดนึงจ้า อืมหนอน เห็นว่าพี่น้องหนอน ไหนอยู่จ้า อืมดอกนี่อ่อน เห็นน้ำยายแก้วว่าพี่น้อง แก้วตัดขาบ่เก่งเลยจ้ะเด้อ อวบอวบ จุมุจิมิตุปุตุปิ นั่นเห็นว่าพี่น้องนอน เว้ย นอน เอาแต่ดอกมันเนาะพี่น้องเนาะ ดอกซ้ำนี่พัดแซ่บแซ่บได้พี่น้อง อืม นอนเห็นบ่พี่น้อง มีแต่นอน มันเป็นของ นอนทั้งนั้นเลย จุมุจิมิตุปุตุปิ ดอกดีงามอยู่พี่น้อง เห็นน้ำยาแก้วบ่น้อ แก้วก็ตัดขาเพราะก็เยอะก็เยอะมีละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวยายแก้วสิเข้าไปในเมืองนะพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายในเมืองมาให้เบิ่งนิดๆหน่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยกิ่งโคโลโคโล เห็นบ่พี่น้องมันมีหนอน มันมีหนอนนะคะ มันเอาไปก็ใช้ไม่ได้นะคะ เฮ้ยดอกนี้ไหมพี่น้อง ว้ายบ่มีหนอนนี่ ดอกนี้งามอยู่พี่น้องเอ๋ย เนี่ย โอ้ยโอ้ยยุงกัดหน้าข่อยโอ้ย ยุงกัดหน้ายายแก้ว เดี๋ยวเสียไปให้พ่อใหญ่เราอ่อนชุบแป้งทอดแล้วมัก แล้วมักเห็ดผึ่งขาลายหมวกสมพี่น้องบ่ทันได้เฒ่าเด้นี่พี่น้อง หนอน อืมมีแต่หนอนเห็นบ่พี่น้อง ตัดออกเลย เหลือไว้ทำไม พี่น้องยายแก้วก็จบขอจบคลิปไว้แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่มาให้กำลังใจยายแก้ว ขอบคุณมากๆค่ะเดี๋ยวสิมีคลิปพาไปเที่ยวในเมืองจักเล็กจักน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ ขอให้ทุกคนโชคดีมีแต่ความสุขความเจริญขอบพระคุณมากๆจ้าโชคดีเด้อจ้าเด้อพี่น้อง เนี่ย พี่น้องจะเบิง ข่อยกำลังสิเมื่อแล้ว ขี่จักรยานผ่าน เฮ้ยข่อยแน่เห็นข่อยก็จอดอารมณ์แล้วพี่น้องมึงเนี่ย เฮ้ยโอ้ยมีเจ้าของนำ เฮ้ยพี่น้องเห็นบ่ นอนเฮ็ดเอ็ดเลดอยู่เนี่ย เออ งามบ่พี่น้องงามบ่ งามเนาะพี่น้องเนาะ เอาหน่อยแล้วเบิ่งเนี่ย งามเอากระดอกกระเดียวเอ้ยดอกบักใหญ่หนึ่ง <laughs> งามจริงๆเลยจ้า พี่น้องจะเบิ้งมังหันก็ได้อยู่หัน เบิ้ง เบิ้งพี่น้องเบิ้งก็เห็นเพิ่นโน่นๆแหม ยายแก้วตาดีคักพี่น้องเบิ่งเนี่ย ว้ายปิตาหักเอากระดอกเบิ่งเนี่ย คือภาษากระจายนี่เฮ็ดจื้อบึอยู่ ว้ายพี่น้อง นี่แน่ ว้ายดอกนี่แม่ เนี่ย อืม เบิ่งเบิ่งหันก็เอาอยู่มองนี่แม่พี่น้องก็ตัดขาแล้วแม่เบิ่งเนี่ย ว้ายก็เห็นเพิ่นนู่นๆขึ้นมาเขาก็เลย เคลียร์เบิ่งแม่นอีหลีพี่น้องเอ้ยเบิ่งตายายแก้วแน่พี่น้อง จะเบิ่งพี่น้อง แม่นเฮ็ดอีหยังนี่ เบิ่งเนี่ย เฮ็ดอีหยังพี่น้องคือหลายแท้เต็มเลย นะ ข่อยบ่ฮู้ว่าเฮ็ดอีหยังพี่น้อง ข่อยถ่ายให้เบิ่งซื่อๆเด้อจ้ะ เต็มเลยแหม เห็ดอะไรยายแก้วบ่ฮู้จักเด้อจ้ะเด้อ นี่แหละเพิ่นอยู่ข้างทางนี่แหละพี่น้อง อยู่ข้างทางนี่เลยจ้ะ หันจักรยานเขาจอดอยู่หมองหันที่คอยเห็นเห็ดสองดอกบางหันนะพี่น้อง คอยเห็นเห็ดอัน ทางนี้มันหลายเขาเลยกลับย้อนกลับมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่ามันคือเห็ดอิหยังนะ แม่นเห็ดดินเห็ดอิหยังกับบ่ฮู้เด้อพี่น้องเอ้ย ว้าย ตาเสียดายดอกนี่พี่น้องพวกเนี้ย ดอกบักใหญ่หนึ่งเถาทิ่มโอ้ยเป็นเถาหรอกอันอันท่ากินเพิ่นไหมพี่น้อง ท่ากินเพิ่นอุ้ยตาเสียดายบ่ได้เข้ามาแม่ มีเห็ดผึ่งเลือดนั่นไหมพี่น้องมึงเนี่ย อุ้ยตาย ปลานี่ก็ได้ปลานี่น้อยหนึ่งดอกพี่น้องเนี่ย ไก่ๆกับเห็ดผึ่งเน่าแหละพี่น้อง เอ้ย มีเห็ดผึ่งเลือดนั่นไหมพี่น้องเบิ่งแน่ตายแล้วเศษยายแก้วแน่ปีหน้า อิหยังนะเนี่ย เห็นยังล่ะพี่น้อง แต่ว่ายายแก้วบ่เอาหรอกจ้ะเห็ดผึ่งอิหยังบ่เนี่ย พี่น้อง สรุปสรุปยายแก้วได้เพิ่มอีกสามดอก เบิ่ง ได้อยู่มองมองนี่ละพี่น้องนี่นี่นี่ มองนี่ กับมองหัน เห็นเพิ่นนู่นๆขึ้นมาแม่พี่น้องนี่อยู่ข้างถนนนี่ล่ะ ได้เพิ่มสามดอกนี่โอ้ยอย่างงามเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โอ้ยุ่ง อย่างสวยงามเลยพี่น้องจ๋า เจ้าเบิ้งแหน่ซอยข่อยเบิ้งแหน่อุ้ยสองดอกนี่แม่ งามหายงามขาดพี่น้องเอ้ย ผลงานยายแก้ว เต็มกระตาคือเก้าพี่น้องจ้า บายบายจ้าบายบายอีหลีเดี๋ยวที่นี่เข้าบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยทางเข้าบ้านแล้วเนี่ย บ่แวะแล้ว มึงหันมันเห็นก็อดแวะบ่ได้พี่น้องจะเบิ่งแน่หนึ่งดอกสองดอกสามดอกข่อยก็แวะน่ะแล้วเนาะอุ้ยงามเอากระดอกกระเดียนแม่พี่น้องเอ้ย กลับบ้านแล้วจ้ากลับอีดีแล้ว
มาแล้วจ้า
เขามาเที่ยวในเมืองพี่น้องมื้อนี้บ่ได้เข้าป่า What name here พ่อใหญ่
Colonnade.
โคโลเนต คาโลวีวารีจ้า
For, for walking with healthy water.
อืม
Slowly walking, drink hot water, good for stomach, all body.
อืม เถาสองเถาบางเหล่าบ่เห็นกัน มากินยาน้ำหอนรักษาโรคด้วยจ้าเด้อ <laughs> ยายแก้วอ่านบ่ออกด้วยจ้าภาษาอังกฤษ นี่พี่น้อง น้ำหอนรักษาโรคจ้ะ รักษาได้ทุกโรคเลย นักท่องเที่ยวเพิ่นมาหมองนี้เลยจ้า พี่น้อง เนี่ยจ้าน้ำหอนรักษาโรค นักท่องเที่ยวเพิ่นสิมาเที่ยวเมืองนี่ก็คือมารักษาโรค มากินน้ำหอนรักษาโรคนะพี่น้อง มีรถมานำเด้พี่น้องเห็นบ่ มีรถมานำจ้ะ มีรถมาบริการ เมืองคาโรวีวารีเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อมารักษาโรคนับด้วยน้ำฮ้อน งามบ่พี่น้อง เมืองที่คอยอยู่เมืองนี่เลยจ้าเว้ามากเนาะเว้าดูหลาย <laughs> พี่น้องรำคาญ แล้วสิย้อนแสงบ่พี่น้องย้อนแสงในเด้อจ้าเด้อมันนี่มันมันมีแดดจ้ะ พากันมายางเล่น พากันมายางเล่นในเมืองจ้า บ่หลายพี่น้องอย่ารำคาญยายแก้วเด้อยายแก้วพามาเที่ยวในเมืองมื้อนี้บ่ได้เข้าป่าจ้ะ พามาชมเมืองจ้ะ เมืองเขาเจ้างามงามเลยพี่น้อง มีรถมาให้บริการนำจ้า
Peace and love. Peace and love.
งาบข้อกันอยู่ตลอดแหละพี่น้องแต่ว่าก็หากันคือเก่า
หายใจไม่ไล่ไฟ
บ่เล่นเด้อพี่น้อง เพิ่นอันเห็นมอเตอร์ไซค์ห่างเพิ่นมักมอเตอร์ไซค์ห่างพี่น้อง <laughs> พ่อใหญ่พี่บ่า เบิ่งเมืองเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย
Bungele.
พี่น้องเอ้ยเมืองนี่โรงแรมเจ๋งเป็นระเนระนาดเลยพี่น้องปิดโรงแรมกันนี้สนั่นหวั่นไหวเลยตะลี่โตนเขาเจ้าอยู่พี่น้องเอ้ย โรงแรมปิดแบบ บ่ได้เปิดอีกเลยเพราะบ่มีนักท่องเที่ยวมาแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ตะกี้ยายแก้วเฮ็ดงานอยู่นี่แหละจ้ะโรงแรม แล้วนี่เพิ่นปิดไปแล้วโรงแรมปุ๊บยายแก้วเฮ็ดอยู่นี่สองปีอะพี่น้องเดี๋ยวยายแก้วสิพาย่างไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยพี่น้อง ตะกี้ยายแก้วเฮ็ดอยู่ชั้นสองนะ เฮ็ดงานอยู่นี่สองปีพี่น้องเดี๋ยวนี้เพิ่นปิดกิจการแล้วจ้ะเจ๊งแล้ว เจ๊งแล้วพี่น้องโรงแรมปุ๊บนี่นะ โรงแรมใหญ่ที่สุดในคาโลกก็เจ๊งคือกันเด้พี่น้องแต่ลิตนก็เจ้ายังวะ ตะกี้ยายแก้วมายืนท่าประตูเปิดอยู่นี่คู่มือคู่มือพี่น้องเห็นบ่ งามบ่พี่น้อง เนี่ยจากเมืองท่องเที่ยว กลายเป็นเมืองร้างแล้วพี่น้อง แต่ว่าปีหน้าอาจสิดีขึ้นมั้งเห็นนักนักท่องเที่ยวเพิ่นเริ่มสิมาแต่ว่าโรงแรมก็ปิดหลายค่ะพี่น้องเอ้ย จักก็เจ้าสิได้กลับมาเปิดอีกบ่ก็บ่ฮู้ เบิ่งพี่น้อง
Careful, police.
ย่างมาเบิ่งความเก่าความหลังพี่น้องเอ้ยมองนี่ล่ะยายแก้วเฮ็ดงานอยู่สองปี เดี๋ยวนี้ก็เจ๊งเป็นแถบๆเลยพี่น้อง ทุกที เวียนหัวบ่พี่น้องขอโทษเด้อจ้าเด้อ งามบ่พี่น้อง โรงแรมปุ๊บจ้ะ พ่อใหญ่ข่อยได้นี่พี่น้อง <laughs> พ่อใหญ่ข่อยจ้า <laughs> งามบ่พี่น้องเมืองเขาเจ้างามบ่ แต่บ่มีนักท่องเที่ยวหลายหรอกจ้า เอิ้นเขากล้อง ฮิตเลอร์
I want to walk. I'm tired. Every stop, stop, stop.
บ๊ายบายจ้า